คุยเรื่องมะเร็งกับสถาบันมะเร็งแห่งชาติ
การรักษาโรคมะเร็ง
หลายคนจะคิดว่าโหการรักษาโรคมะเร็งมันเป็นเรื่องน่ากลัวนะจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ หลักๆเนี่ยมันก็ยังมี 3 วิธี วิธีที่1ก็คือการใช้ยา วิธีที่ 2 คือการใช้แสง วิธีที่ 3 ก็คือเรื่องของการผ่าตัดนะครับ โดยมากเนี่ยถ้าเป็นมะเร็งระยะแรกนะครับ เราก็จะผ่าตัดออกให้หมดก่อนนะครับ หรือบางทีเนี่ยมะเร็งบางชนิดนะครับ เป็นชนิดที่ไวต่อการฉายแสงไวต่อการใช้ยาก็เลือกไปตามวิธีนั้นนะครับ ซึ่งอย่างเช่นเรื่องของการใช้ยาเนี่ยครับจริงๆก็มีหลายอย่างที่เราเคยรู้จักกันมานานแล้วคือยาเคมีบำบัดนะครับ chemotherapy ซึ่งเราก็รู้สึกว่าโอ้มันมีผลข้างเคียงเยอะนะมีคลื่นไส้อาเจียนมีผมร่วงอะไรต่างๆ แต่ยาเดี๋ยวนี้มันก็พัฒนาดีขึ้นผลข้างเคียงก็น้อยลงนะครับแล้วก็มียารุ่นใหม่ๆ อย่างเช่น ยารักษาแบบมุ่งเป้า ยารักษาแบบการปรับฮอร์โมนนะครับหรือแม้แต่ อันหลังสุดนี่ออกมาเรื่องของวัคซีนสำหรับมะเร็งนะครับเนาะยาพวกนี้กลุ่มหลังๆเนี่ย มันจะมีความเฉพาะเจาะจงกับเซลล์มะเร็งมากขึ้น มีผลข้างเคียงน้อยลงทำให้การรักษาเนี่ย ไม่ได้น่ากลัวเหมือนเมื่อก่อนนะครับหรือแม้แต่การฉายแสงเองเดี๋ยวนี้เทคนิคใหม่ๆเนี่ยนะครับมันเป็นการฉายแสงแบบที่ตรงเป้าตรงก้อนตรงเนื้อเยื่อมากขึ้น มันทำอันตรายกับเนื้อเยื่อรอบๆน้อยลงด้วยเทคนิคใหม่ๆนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เกิดผลข้างเคียงไม่มากเหมือนเมื่อก่อนนะครับส่วนการผ่าตัดเองเนี่ยเมื่อก่อนเราจะเป็นการผ่าตัดใหญ่เป็นส่วนใหญ่ต้องดมยาแล้วก็เปิดแผลกันใหญ่ๆนอนโรงพยาบาลหลายวันเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นการผ่าตัดทางกล้องนะครับเนาะอย่างที่สถาบันมะเร็งเองเนี่ยนะครับเกิน 50% 60% ขึ้นไปที่เราสามารถผ่าตัดมะเร็งด้วยการผ่าตัดทางกล้องได้ก็จะเป็นแผลเล็กแล้วก็นอนโรงพยาบาลไม่กี่วันนะครับเจ็บตัวไม่มากนะครับ